สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าอิศริยาลงกรณ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอิศริยาลงกรณ์ ประสูติวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2422 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอิศริยาลงกรณ์ บรมนริศสมบัติเทวราช จุฬาลงกรณนาถปรมางกูร สมบูรณ์อุกฤษฐศักดิ์ อุโภตปักษ์วิสุทธิพงศ์ มหามกุฏราชวิวงศ์วราวัตรลักษณสมบัติ ขัตติยราชกุมาร สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอิศริยาลงกรณ์ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า สิ้นพระชนม์ในเขตพระราชฐานชั้นใน เมื่อวันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2422 พระชันษา 21 วัน ได้เชิญพระศพออกทางประตูพรหมศรีสวัสดิ์ไปยังหอธรรมสังเวช หลังพระองค์สิ้นพระชนม์ครบ 100 วัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระราชเทวีทรงสถาปนาพระพุทธรูปปางสมาธิ เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอิศริยาลงกรณ์ โดยโปรดให้ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์นั้นไว้ที่ศาลาการเปรียญวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร ปัจจุบันอัญเชิญไปไว้ในพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติ ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการบำเพ็ญพระราชกุศลวันที่ 31 พฤษภาคม เพื่ออุทิศถวายสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรรณาภรณ์เพชรรัตน์ ที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้เชิญพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพาหุรัตน์มณีมัย พระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอิศริยาลงกรณ์ พระอัฐิสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าตรีเพชรรุดธำรง พระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวิจิตรจิรประภา พระอัฐิพระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าเสาวภาคนารีรัตน์ออกตั้งด้วย